เปือยจะได้เป็นฝ่ายส่งลูกเล่นก่อน
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับคู่สุดท้ายของรายการนะครับตะกร้อประเภทเซปักเสิร์ฟในคอร์ต
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
3-3 นะครับ
เริ่ม
รุ่นโอเพนนะครับ
0-0
เจอกันระหว่างทีมชมรมกีฬาตำบลสงเปือย A เจอกับโสกห้าง FC ครับ โอ้โหเกี่ยวหลังเขาไม่อยู่ครับ ไปไหนแล้วครับไปแล้วครับเข้ามอด
ส่งห้าง FC ได้แต้ม
น้ำยาแล้วครับ ใครบอกว่าลูกเตะไม่มีน้ำยานะครับนี่เจอน้ำยาแน่ๆครับ
เจอจังไดน้ำยาอยู่ใกล้ๆสนาม
เจอน้ำยาครับน้ำยาขนมจีนนะครับ
ตะกร้อไปทางไหนครับ
ใครบอกว่าเตะมีน้ำยานี่เจอน้ำยาแน่ๆครับ แต่ว่าก็จะได้น้ำยาเนี่ยต้องไปชำระค่าน้ำยาหม้อเขาด้วยนะครับ
ตะกร้อครับตะกร้อครับช่วยส่งเสริม
น่าจะเป็นพันนะครับ
กีฬาเนี่ยครับ
สงสัยข้างๆเอาตะกร้อไปฟันทิ้งแล้วนะ มองความเป็นไปได้น่าจะก่อน5 ทุ่มนะครับ
มาแล้วครับขอบคุณครับ มันไปนู่นไปร้าน ขนมจีน 1-0
แต้ม1-0ส่งให้ซีเจ้าปาล์มเสิร์ฟโอ้โหปล่อยลงได้ยังไงครับ
ส่งห้าง FC ได้แต้ม
อย่างที่เรียนแจ้งครับกติกาคู่นี้ครับ ในรายการนี้ครับมีอยู่3สายนะครับสายละ3ทีมเอาที่1ของสายที่มีผลการแข่งขันที่ดีที่สุดนะครับที่1นะครับของสายนะครับ
0-2
เข้ารอบไปยืนในรอบ4ทีมสุดท้าย3ทีมนะครับ ส่วนทีมที่4เนี่ยจะคัดเลือกจากทีม
ส่งห้าง FC ได้แต้ม
ที่มีผลงานดีที่สุดในอันดับที่2เข้าไปนะครับณตอนนี้จุกจังชาชีตเนี่ยมีผลงานที่ดีที่สุดที่บวก4คะแนนนะครับ
3-0
คำว่าคะแนนคือนับจากลูกได้เสียที่แบบชนะแพ้ชนะนะครับต่างกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละครับ
ทีมชมรม
จุกจังชาชีตบวก4นะครับ
กีฬาสงเปยได้แต้ม
นับคะแนนแบบ real time ครับสู่ห้าง FC เนี่ยตอนนี้ลบ9คะแนนนะครับเราจะแพ้มันนัดแรกนะครับ ต้องชนะต่อ25-7นะครับถึงจะเข้ารอบนะครับ
1-3
ส่วนทางชมรมกีฬาตำบลสงเปือย
ส่งห้าง FC ได้แต้ม
A นะครับ ลบ9คะแนนต้องชนะ
4-1
25-10ครับ ถึงจะเข้ารอบนะครับ กติกามีแค่นั้นครับ โอ้โหเกี่ยวไม่อยู่ครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ถูกจังคาชิตแพ้ ดิวแต้มหนึ่ง 21-26
2-4
2-4ครับ ต้นปาล์มโอ๊ก กล้องเตะโอ้โหเกี่ยวอ้นไม่อยู่ครับ
ส่งห้าง FC ได้แต้ม
คู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่สูสีในรายการอีกคู่หนึ่งนะครับ
5-2
เจ้าอุ้มอาทิตย์อ้นนะครับ เจอกับทางเจ้าโอ๊กต้นปาล์มก้องบูนะครับ
ส่งห้าง FC ได้แต้ม
เอาเต็มเต็มทีมนึงกับแพ้ชนะอีกอย่างหนึ่ง
<laughs>
2-6
2-6ครับ โอ้โห
โสกห้าง FC ได้แต้ม
7-2ครับ เป็นไปได้ที่โสกห้าง FC จะเข้ารอบนะครับ
7-2
5 แต้มแล้วครับ โอ้โหโอนไม่ลุ้นกล้องบูล่างอีกโอ้เตะโอ้บล็อกดีครับ
บล็อกดี ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
โอ้โหเจ้าโอนทั้งเตะทั้งบล็อกครับ
เดี๋ยวขอเตียมาใส่คือว่า
ไม่ต้องไปไหนครับเดี๋ยวบล็อกอยู่งั้นเลยครับเดี๋ยวเขาเตะมานวดเองนะครับ
3-7
3-7ครับ สงเปื่อยเอ๊ะเสือบหูโอ๊กปาม โอ๊กโอ้โหไม่ได้บล็อกครับลูกนี้ครับ
โสกห้าง FC ได้แต้ม
ฉีกไปเลยครับ นอนไปหลับอยู่พักหนึ่งแล้วค่อยเตะนะครับ
8-3
แต้ม8-3ครับเจ้าปามสืบ อ้นโอ้ยกอง โอ๊กโอ้โหครับ
โสกห้าง FC ได้แต้ม
แต่ซุ้มเสียนี่ บ่ต้องบอกสูงซุ้มเสีย
เขาบ่มีตกครับ
มันเตะหักวงมาอีกมัน
บางวันบ่ยอม
ก็เล่นตัวเหนียวตัวเล่น
เสียแล้วมันเตะถ่วมมาเลย มันหักวงเลย แล้วมันเลยใส่ความ
บางวันบ่ยอมเตะทั้ง เขาสิเตะอยู่แต่ว่าบางวันบ่ยอม
3-9
3-9 6 แต้มครับเจ้าอาทิตย์
ผมกับเจ้าเนี่ยเขาเสียเจ้า
เสิร์ฟ กล้องโอแก้แง่งโอ้โห
ลูกออก
ครับ
ยกได้
เพชรฆาตพลายกระซิบนะครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
บอกว่าลูกออกครับ
เขาเสียเจ้าขาม
คู่ก่อนหน้านี้ใครชนะครับ
แต่ขามหัวบ่มีที่เขาว่า
แต่ขามผมบ่เอาจัก
เป็นการเฉือนชนะของสากลชุมแพแต้มเดียวครับ
สุ่มเลยปะ คน
9-4
ขามหัวบ่สุ่มต้นคำซองก็บ่เอาบักมังกรบ่เอาเลย
27-26 ครับเหนือจุกจังชาชีนะครับ อาทิตย์โอ้โหจับหลังเท้าไม่อยู่ครับ
โสกห้าง FC ได้แต้ม
แต่ขาสั้นแม่ง
ที่ว่าแล้วมันอ้วนเนาะมันดี
เจ้าสิบ่เกี่ยว
4-10
เห็นแต่เป็นแล้วเหรอตีดีเนี่ย
หรือ
4-10ครับ
อ้วนกับเสียอย่าง
โอ๊ก โอ๊ก กอง ดีครับ
แม่
โสกห้าง FC ได้แต้ม
พวกนี้มีแต่แผลแบบว่าเติมพี่กับพี่เติมพี่กับพี่ต้องให้เขาเตะกันเอง
สู่ข้าง FC ครับ
ไอ้แม่ก็เราบ่เตะเตะ
ที่เอาแต่ว่าสีเหลืองบ่สีเหลืองบ่มีตก
11-4
ตัวเตะ
11-4ครับ
บักคิ้วบักคิ้วเตะ ตัวเตะสูง
เอาบักตัวเตะ 33เขาเตะ
ตัวเตะสูง มันต้องยืนคู่กับปอนไงแต่บักปอนบอก
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
ปอนบอกว่าเตะ
คู่นี้ก็ได้ คู่นี้ก็ได้
ผมกับไอ้แต้มเขาเตะแต่ว่าเขาไอ้แต้มขาม เก่งชิว
5-11
เก่งกับบักสั้นแบก
โบดิน โอ้โหเจ้าอาทิตย์เสิร์ฟไป
โสกห้าง FC ได้แต้ม
เจ้าสิบ่เกี่ยวหรือลูกพี่สั้นแบก
ถ้าเขาเตะสั้นแบบคลายมาเสือ
เตะแม่งโดดพันเดียวเขียวแม่ง
12-5
12-5ครับ
เกี่ยวซื้อไปสิเกี่ยว
ไปเกี่ยวเจ้าว่าเตะแม่งโดดพันเดียวตกมูลละ200 เลย
อาทิต ย์โอน ซันแบ็กยอดไม่ข้ามครับ
โสกห้าง FC ได้แต้มนักกีฬาเส้นหลังครับ
เจ้าสิบ่เกี่ยวของมันอยู่หรือสั้นแบก
อย่าไปเตะบ่อย่าไปเบิ่นคันว่าบ่เตะบ่เตะคันเตะมันได้สูงนั่นเขาอยู่บ่บ่เป็นเตะไป
เปลี่ยนแดน
เจ้าของเจ้ามันบ่แม่นบ่เกี่ยวนะ
บ่มีมาบ่คันบ่เตะคือบ่เตะโอ้คนเตะบ่เตะเข้าใจบ่คนขามเขาบ่เตะสิบังคับมันเตะ
เปลี่ยนแดนก่อนครับเปลี่ยนแดนก่อนครับค่อยพัก
ว่าสิซื้อเกมเกี่ยวนี่ มันแม่นหลุดสั้นแบกมันน่ะ ผมขามันบ่เอาขนาดว่าต้องผมเสิร์ฟผมเดียวผมขามันเดียวมันก็บ่เอา
แต้มบังคับก็สูงก็ได้แล้ว
เอาอย่างนี้คู่นี้ เอาไปละยก แต้มอูเจอ
นักกีฬาพัก
บักซันแบ็ก
ว่าทีนี้ไอ้แต้มเขาเอาลงเลยแต่ว่าผมคุยไอ้แต้มเขาไอ้แต้มขาด
เพราะขิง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 
บอกงูดี
ภาษาไอ้จริงก็ยกบ่ดี
บอกคิว บักนี้มองขาใส่บ่มัน
นี่มันมามันนั่งชั่วโมงเนี่ย
บ่กิน
ไม่
บ่บักเสียแค่แนวบักเสียแค่แนวข้างหน้ามันหามันสิลงมันเป็นตัว
หรือไม่เอาบัก งูดีก็ได้
เราเตะเซตเดียว25แต้มนะครับในรอบแรก
เขาจะเตะเขา กันอยู่กล้องเทียนเขาลงคลิปอยู่
เดียวคู่ไม่เกิน
นะ
27นะครับ
กล้องเทียนกับครูบักสั้นแบบ
ฟังเขาแล้วเนาะ
แต่เขา
13ก็เปลี่ยนแดน
แผลไปโลดเขาก็อ่านแผลว่าเขาได้เด่นฟังใดฟังหนึ่งนำก็ได้ บ่อ่านให้แต่เจ้าของมันบ่ล่ะ
สิเรียนว่าสั่นกูบอกเขาเพราะเขาลงคลิปอยู่เขาก็ย่านบักเทียนไป
คู่สุดท้ายวันนี้แล้วครับ
เขาเตะเราก็เตะเราจะเล่นฝั่งไหนเรื่องของเรา
แหมเขาจีบให้เขาคันเขาสู้เขา
เชิญนักกีฬาครับ
เราอยู่แล้วเขา
เขาก็สู้ได้
บ่กล้องไม่จีบเขาแล้ว
เออ
กล้องยังมันหาวอยู่แต่สภาพกล้องช่วงนี้ข้อยว่ามันดรอปๆอยู่
ไม่รอดไม่รอด นอนเช้า
ทีมชมรม
สั้นแบบมันมีปืน
กีฬาสงเปือยได้เป็นฝ่ายส่งลูกเล่น
เป็นบักเสียแนวนั่นกัน
ต่อ
แมนก็
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
เอานะเว้ย
5-13
บักกล้องไปย่างกัน
ยังมันบ่ย้านดอกมื้อนั้นแต่มันเล่นบ่ได้โพด แต่สนาม
แต่บักเทียนกับปอด
ส่งห้าง
อันนี้มันสนามเจ้าของ
ได้แต้ม
เทียนกับปอดแต่ก่อนอยู่เด้บัก
เอ๊ะบักเทียนมันจีจงบัดมันจี
เนี่ยเอาไว้ตีเขาหยอก
เอามันได้รุดมันก็รุดยาวกันบักเทียนคันมันได้ลาด คันเปิดไมค์ให้มันได้มันเตะดีโพดล่ะ
14-5
14-5ครับ
ลูกดี ส่งห้างได้แต้ม5-15
5-15ครับ เปิดจะกอง โอ้โหจะโอเตะตายครับ
ส่งห้างได้แต้ม
กูเห็นเดียวเบิ่งหน้ากันอยู่ว่าหั่น เมื่อกี้นึกว่าจักผู้ใดยกให้ผู้ใด ตามสไตล์ก็ลาก
16-5
16-5ครับ
ครับรอด
เจ้าอุ้มยกมาเจ้าไปหัวโอ้ไม่ข้ามครับ
ส่งห้าง FC ได้แต้ม5-17
5-17ครับเจ้าอุ้มเสิร์ฟครับ ดีครับโอ้ปามกว้าง อุ้มโอ้โหครับ
ส่งห้าง FC ได้แต้ม 18-5
18-5ครับ อาทิตย์ยก โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ได้ครับ
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม6-18
6-18ครับ
ไปถือไว้บริการนี้
ต้นปาล์ม
ลูกออกโสกห้างได้แต้ม
กันยัง นี่คืออย่างนี้
ต้องชนะ25-7
19-6
19-6ครับ
ลูกดี โสกห้างได้แต้ม ขอไปด้านนอกชมรมกีฬาสงเปือยขอไปด้านนอก ขอตะกร้อ ขอบคุณครับ
25ต้องใจ
ยิงไม่รอดไม่รอด
7
ต้องชนะ25-7ยิงไม่รอด เพราะเขา10 กว่าแล้วอันนี้25-7เพราะทีมเขามี6แต้ม
ตอนนี้ผู้ใดรอดแน่เลย คิดว่า มีทีมใด
ยิ่งยงกาก้ากับบกแดง
บอรู้อยู่หมายถึง ทีมที่เขามาสี่ทีมหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ย
จูบจังมันบวก4
ตอนนี้มีทีมเดียวที่บอกกันบ่
นี่ใช่ลุ้นคู่นี้ถ้าสู่หางชนะ25-7ก็เข้ารอบ เพราะจะมีคะแนนบวก5เนี่ย ที่ชนะเดียว
น่ะ
มันจะมี6แต้ม
คันบ่ไปขอเขาคันฉลาดนี่ไปขอเขา ให้ไปนี่หาอัดฉีดไป500อันนี้มันแต้มเดียวกับฮอนแล้วแหม ว่าแม่นฮอนแล้วติ
ต้องสองต้องสองต้องสองต้องตอนนี้บวก
ต้องสองแต้ม
ต้องสองแต้ม
ยังไงต้องสองแต้มแปด
ได้แปด
เชิญนักกีฬาครับ
ถ้าเกียรติทั้งนี้บวกไว้ ก็เป็นไปได้เลยไอ้นี่แต้มเดียวกับเจ็ดดอกคันเจ็ดก็เสมอกันแม่นบ่
บวกสี่เข่า
เจ็ดคือเขา
ชมรมกีฬาสงเปือยส่งลูกเล่นต่อ
แปดจังสิเจ้า แปดที่แต้มเท่ากันบ่
แบบบวก
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
บวก
หมายถึงว่าแต้มต้องซ้ำกันกันแม่นบ่
6-20
ใช่
จังวางสันมันต้องแต้มซ้ำกันมันต้องได้จับฉลากนี้สองทีม
นั่นแหละ
ความหมาย
โอ๊กเบิร์ดโอ๊กยกกล้อง โอ้โหไม่อยู่ครับ
ล็อกบอดีไป
บอลยังไม่ไป
ชมรมกีฬาสงเปือยได้แต้ม
เห็นบ่สมมติมันได้แปดมันได้แต้มซ้ำกัน
เนี่ย แต่ไม่ได้ก็
แต่ตามสายตาผมว่าอ้อมหนึ่งทีม มาเนี่ย
ไม่เป็นไรครับน้องแต้มมันขาดอยู่
พอมันเข่าลึก ถ้ามันเข่าไปเลยวงกลมเนี่ยมันออก
ไม่อ้อม
ให้เพื่อนเล่นสนุกสนุกเลย
อันนี้มันเข่าไปพูนอ่ะ
ไม่ได้แต้มมันขาดให้สนุกไม่ได้ อ้อมคืออ้อมไม่อ้อมคือไม่อ้อม
ความ
27
เอออ้อมคืออ้อมไม่อ้อมคือไม่อ้อม
กรรมการตัดสินแล้วว่ากันที่แขนเกิน ถ้าเป็นแบบห้าบน
โสห้าง FC ได้แต้ม
สบายได้ดู
7-21
โอ้มันก็ได้แล้ว แม่
โสห้าง FC ได้แต้ม 22-7 ลูกออก โสกห้าง FC ได้แต้ม 7-23
เสียดายเนาะผมเนาะ แบนล่างอ่ะ
โสกห้าง FC ได้แต้ม
มันโง่เองนะ
แต้มเดียวเกม 24-7
ไหนก็ได้เจ็ดเดียว
โอเวอร์ครับ โอเวอร์เน็ตครับ โอเวอร์เน็ตครับ
ตั้งใจเรียนไหม ขาขามบ่ อันนี้แล้วก็มีบล็อกขาขามไปมันก็โอเวอร์แล้ว
มัน ไม่ให้หลอกล่อทั้งหมดแล้วครับ มันขาข้ามไปตั้งเยอะครับ อันตรายอันตรายครับไม่อยากให้เล่นนะครับ อันนี้แต้มมันขาดอยู่นะครับ
บัดบ่ได้เลยได้จำขาดมันมี
เข้าใจอยู่แต่ว่าไม่อยากให้ทำแบบนั้น
โอ้ย
แต้มมันก็ขาดอยู่ทำไมต้องมีปัญหา โอเคโอเคงั้น มันจะจำเอา
ไม่จำไม่ได้
บอกว่าทุกจำตัวสุดตะกอเสียขอจำตัวตะกอเสียเขาไม่ได้เบื่อไปทางคนเลยข่อยอยู่ทางข่อยวันนี้ทาง
อันนี้หรอมันได้อยู่
วันนี้หรอใช่ไหม
ไม่ไปนั่งที่เดิมครับไปนั่งที่ครับประจำที่ครับ หัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีมพบผู้ตัดสินครับเชิญครับทั้งสองทีมครับเชิญครับ
การนึงว่ามันเปิดเพราะว่า
เขาไม่ได้เบื่อ
ถ้าขันขามันไม่ได้มันโอเวอร์เพราะเขามีบล็อก ถ้าขันขามาขาไปบ่มีผลโดดออกได้ ก็ต้องเรียนเดียว
โอ้มันต้องหาหยิบหยิบดีกว่า
เนี่ยเขาได้เนี่ยเขาได้แต้มเดียวเขาได้
แรงมาเสียแต่หัวไข่
ไอ้บ่ได้เขาหางบ่ได้ดอกอันนี้ ที่สามไปแข่งมามันเขาก็ตัดได้แล้ว ว่ามีบอก แล้วมันก็มีผลกับนักกีฬาเนี่ย ก็อยากให้ยิ้ม
โอเคครับงั้นตัดสินแล้วก็ตัดสินไปเลย
แต้มบาท แต้มเดียวลูกเดียวพ่อ
ลูกเดียวก็
ขอคืนคำนะครับเอาตามผู้ตัดสินพูดคนที่สองครับ
ครับผู้ตัดสินสองเจอครับเห็นครับเห็นใน
โอเคครับโอเคครับ
สถานการณ์ครับขอบคุณครับ เข้าใจตรงกันนะครับ
ได้แต้มแล้วกันบ่จับ เกมเดียวนะ นั่นแหละแต่ ลงก่อน
คันสิบาทแพงเลยเสือบ่ก่อน
ครับไปครับไป
หมด
ขอชาเลนจ์เลยครับ
แต้มเดียวเกม
ชาเลนจ์นะที่มีกล่องอยู่กลางน้องๆเลยขอชาเลนจ์กัน
24-8
เอา 24 8ก็ตกก็ตัว
ว่า เราเขียนผิดแต่ที่แรกแล้ว
อะไร
พอเราเขียนได้แปดทั้งนั้นได้แต้ม
โอเคขอโทษครับ24-7ครับ
หวังนี่เห็นไหม แต่กว่าพี่หวังอยู่ดอกแต่กว่า
จะบาปไม่บาปบาปวะ
บาปวะ บาปนั่นเดี๋ยวมาเตะดีดูใส่กดแบบเอ้ยเหมือนเกม
เพราะว่าเมื่อกี้ผมหลงขีดไป ผมว่า ก็เลยเป็นแปด
เขาจำไปแต่ที่ได้ เขาตัดสินไปแล้วผมบ่ได้จำไม่ได้แต่ก่อน
8-24
เก่งเลยว่ะ
ชมกีฬาสงเปยได้แต้ม
ไม่คือ24-8จับฉลากนะ แต่พอ 24-9นี่ร่วงเลยนะ
24-9
คือบ่บอกเขา
บ่ต้องบอกบ่ต้องบอกบ่ต้องบอก
อ๋อยังว่ายังจะได้สองทีมยังได้จับเขาอยู่ดี จะบอกให้เสียใจ
บ่ต้องบอกต้องบอกมันก็บ่ได้คือว่าเอาไง
แล้วนี่เขาก็ทำ
ฝั่งนี้ก็น้องนุ่งเราแต่ฝั่งนู้นเราก็เข้ามาเนาะไหมบ่ต้องบอกบ่ต้องบอกปล่อยเราบ่ได้ไอ้ผมกลาง
10-24
<laughs> เป็นไงครับมีแผนมัน
ว่ากันไว้เนาะ
<laughs> งานเข้าไหมเนี่ย
การกีฬาจริงๆแล้วมันก็
น้ำท่วมปากเราบ่ได้
มันกดดันมันว่า
เรา เขา
24-11
ถ้าสมมติว่าถ้าเกิดเขามองว่าเขาบุกหัวอย่างนี้มันก็ไม่มามันก็มี
เดี๋ยวครับ
คน
นักกีฬาท้ายสนามผลการแข่งขัน
ทีมใด
โสกห้าง FC ชนะทีมชมรมกีฬาสงเปยด้วยสกอร์ 25-11 นักกีฬาสัมผัสมือ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่ 9 ของรายการนะครับโสกห้าง FC ชนะ
บ่
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจ
ไป
ถ่ายรูปอยู่ห้ามบ่มีรายชื่อเด้
นักกีฬาทั้งสองทีมครับสุดยอดครับ
สงเปือย A แพ้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เล่นด้วยสปิริตครับ น้ำใจนักกีฬา นะครับ